เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไร จะกลับบ้านนา สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ ขยาย เป็นเอาโกะไม่ช่วยพูดด้วยวันนี้
เป็น
นะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้เรากลับมาเจอเจอกันวันนี้น้าหนวดมาอัปเดตมะเดื่อฝรั่งต้นที่ เราเสียบใส่ตอใหญ่แล้วต้นนี้ผมปลูกไปได้ประมาณสองสัปดาห์นะครับสองสัปดาห์ตอนนี้เราก็มาดูความเปลี่ยนแปลงหลังจากวันที่ปลูกกับวันนี้นะครับ วันนี้กิ่งเขาเนี่ยเริ่มขยาย คือคืออ่า มะเดื่อต้นนี้คล้ายๆกับอะไรรู้ไหมโกะ คล้ายๆกับโกะเลย
เหมือนบอนไซนะหนู
เหมือนโกะไง ก็คือช่วงล่างเนี่ยนะฮะ จะปุกปุยมากเลยไหม นี่ดูโคนนะครับ
สะโพกใหญ่
ใหญ่มากเลยเนี่ย
สะโพกผาย
ไล่ผึ่ง เนี่ย นะครับแล้วทีนี้แผลก็เริ่มสมานแล้วเห็นไหมโกะ เทปเนี่ยนะฮะ เทปเนี่ยอันนี้ผมพันไว้เฉยๆจริงๆแล้วผมแกะออกแล้วแหละนี่ นี่นะฮะ ก็คือแผลเขาตอนนี้มันเริ่มสมานเพราะว่าเราตัดกิ่งไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ วิธีการของน้าหนวดก็คือ อ่าพอกิ่งเขาเริ่ม ยาวมาได้ประมาณสักฟุตหนึ่งเนี่ยนะฮะผมก็ทำการตัด นะครับตัดเสร็จปุ๊บ เพื่อให้แผลของเขาเนี่ยสมานเข้ากันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ ตัดแต่งกิ่งนะครับก็กิ่งไหนที่ ที่ดูเนี่ยเหมือนเหมือนแต่ละสายพันธุ์ต้นนี้มีสามสายพันธุ์นะ ต้นนี้มีไวอิสราเอลนะครับมีคุโรมิสุแล้วก็มีบารอนเน่ นะครับการ การเจริญเติบโตของของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรกัน สม่ำเสมอกันทั้งสามสายพันธุ์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะนะครับก็จะลิดกิ่งที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเนี่ยเหมือนกิ่งเนี้ยเข้ามาแบบเนี้ยอันนี้เราจะต้องลิดออกนะครับแต่ว่าเรารอให้เขาใหญ่สักนิดหนึ่งนะครับเพื่ออาจจะได้เอากิ่งเนี้ยไปไปขยายพันธุ์ต่อได้เนี่ยไว้อิสราเอลกิ่งนี้ก็เหมือนกันนะครับกิ่งที่อยู่ด้านในเดี๋ยวเราก็จะเอาออก นะเพื่อเพื่ออะไรรู้ไหมโกะ
เพื่อให้สมานกันดีขึ้นไปอีก
เหมือนเหมือนกับจะโอเคเลยนะ
<laughs> เอาไม่ถูกเหรอคะ
ไม่การเอากิ่งออกเนี่ยหมายความว่าเราต้องการที่จะให้ข้างในเนี่ยโปร่ง
อ๋อ
นะครับ ข้างในเนี่ยต้องโปร่งนะฮะ
ค่ะ
ถ้าข้างในเนี่ยใบเขาละเกะละกะ อ่าเหมือนกับว่า มันมันมันแน่นลุงลังไปหมดเนี่ยมันก็จะทำให้หนึ่งก็คือมีมดมีแมลงเข้าไป
รกรุงรัง นกจะมาทำรังอยู่
นกทำรังไม่เป็นไร <laughs> ก็เคยมีนะต้นนกทำรังนะแต่ว่าที่สำคัญก็คืออ่าการตัดแต่งกิ่งด้านในออกเนี่ยก็คือทำให้โปร่งนะครับโปร่งเพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ทำให้โปร่งข้างในเนี่ยกิ่งที่อยู่ด้านในเนี่ยก็จะยาวอย่างเดียว
ค่ะ
ไม้เนี่ยสังเกตนะครับไม้ที่สมบูรณ์เนี่ยข้อจะไม่ยาว
อืม
นะฮะข้อเขาจะสั้นๆ
พอดีพอดี
ใช่ข้อเขาจะสั้นๆแล้วเวลาข้อสั้นเนี่ยเวลาออกลูกเขาจะออกลูกถี่ๆนะครับแต่ถ้าข้อยาวเนี่ยก็คือแดดไม่ถึงพอแดดไม่ถึงก็จะเป็นไม้ที่
อ่า ยืดหาแดด
ยืดหาแดดแล้วก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งกิ่งอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ผมต้องการที่มาอัปเดตให้พี่ๆได้ดูนะครับว่า
อัพอัพอัพ
อัพอัพอัพอัปเดต
อัปเดต
มาอัพตอนมืดพอดีเลยนะไม่มืดเราไม่ถ่ายนะฮะเนี่ยดูสิ ดูความสูงระหว่างต้นไม้กับน้าหนวด
เดี๋ยวต้องต้องขยับกล้องออกนะหนวด
เฮ้ยพี่ดูนะพี่จำภาพนี้ไว้เลยนะ อ่าวันนี้ก็คือเขาต้นเท่านี้นะครับ และวันหน้าเนี่ยผ่านไประยะเวลาผ่านไปดูว่ามะเดื่อต้นนี้จะสูงขนาดไหนผมให้กุกถ่ายรูปเก็บเอาไว้ก่อน <laughs> นะฮะ
อ่ะยืนนิ่งๆอีกทีหนึ่งนะหนวดจะถ่ายรูป
นี่นะครับ วุดแถว
หนึ่งสองสาม
ตุ้ง
แชะ
ตามระเบียบปั๊บ ปนยาอัน
<laughs>
<laughs> โอเค โอเคนะครับสำหรับต้นนี้นะฮะอ่ะวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูฝากพี่ๆติดตามไม้ต้นนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะไม้ต้นนี้เป็นไม้ที่เรานหนวดขุดตอมาแล้วก็เอาตอมาใส่กระถางเอาตอมาใส่กระถางเลี้ยงตอโต กิ่งของตอแตกออกมาแล้วก็ตัดกิ่งแล้วก็เอามะเดื่อเสียบใส่ลงไป
คือถ้าไม่ใช่ใจรักเนี่ยทำไม่ได้เลยนะคะนะหนวด
ในกระถาง ทำทำไม่ได้ฮะ
คือมันหลายขั้นตอนตั้งแต่การขุดต้นตอใหญ่ๆแล้วนะหนวด
ใช่ฮะ
เชื่อไหมหลายคนท้อตั้งแต่ตอนนั้น
อย่าท้อสิครับถ้าเราท้อเราจะไม่เห็นแบบนี้ฮะเราจะท้อทำไมฮะเราไม่ใช่ลิง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็คืออ่าขุดมาเสร็จใส่กระถาง
ค่ะ
เลี้ยงตอในกระถางเลี้ยงนานเหมือนกันนะตอนะกว่าที่เขาจะแตกขึ้นมาใหม่
ค่ะ ประมาณ
โอ้ประมาณในหลักเดือนอยู่แล้วฮะเออไม่มันไม่ถึงหกเดือนหรอกฮะประมาณสามสี่เดือน
หกหกเดือน ค่ะ
หาเลี้ยงเพื่อให้ตอเนี่ยแตกกิ่งแล้วกิ่งที่แตกมาก็ต้องสมบูรณ์นะฮะถ้ากิ่งแตกออกมาก็ล่องก้องแก้งเนี่ยมันก็เสียบไม่ได้
แตกกิ่งสมบูรณ์รากทะลุกระถาง
รากต้องทะลุกระถางใช่
ถึงจะเสียบ
ถึงจะเสียบ
เสียบเสร็จตัด
เสียบเสร็จก็รอให้เขาอ่าเจริญเติบโตมาได้ประมาณฟุตหนึ่งก็คือหนึ่งไม้บรรทัด
แล้วก็ตัดทิ้ง
แล้วก็ตัดทิ้ง <laughs> จนใครเห็นก็บอกอ้าวอันนี้
แล้วก็รอให้เขางอกใหม่
แล้วก็รอให้เขาแตกใหม่
งอกใหม่เสร็จแล้วก็ปลูกลงดินใหม่
พอร้องออกใหม่แล้วก็เอามาปลูกโรงเรียนนะฮะ ไม่ใช่เอาทำไมล่ะ ก็คือพูดง่ายๆนะคนปกติเขาไม่
ไม่ทำ
คนที่ทำต้องไม่
ไม่ปกติ
<laughs> คนไม่ปกติกับ
นี่ พี่พี่ลองเข้าใจว่ามันเริ่มจากการขุดขึ้นมาจากดิน แล้วก็ไปเลี้ยงใส่กระถาง แล้วก็เอากลับมาปลูกใส่ดิน
โอ้โหหัวใหญ่เลยนะ อ้าว คือคือ พูดง่ายๆว่าคนคนไม่ปกติแบบผมเนี่ยนะกับกับคนบลาบลาเนี่ยมันไม่ค่อยได้แตกต่างกันเท่าไหร่
โอ้ย
<laughs> เออฮะแต่ว่านี่นี่เขาเรียกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจไง มันเป็นความภาคภูมิใจที่บางทีหลาย
ค่ะ
ๆ คนก็อาจจะมองไม่เห็นตรงนี้ฮะ
คือดั้งเดิมต้นตอนี้มันอยู่ในป่า อะไรเงี้ย ใช่ไหมคะนั้น
โอ้มันอยู่นู่นนะฮะผมเอามาจากริมโขงนะฮะ
โอ้
อ่าแล้วผมไปเสียบที่ริมโขงได้ไงมันไม่ใช่ที่ผม <laughs> ใช่ไหมล่ะผมเอามาใส่กระถาง
ค่ะ มีเหตุผล
ตอนแรกเนี่ยเสียบใส่กระถางรู้ไหมเสียบไว้ทำไม
เสียบไปทำไม
กะจะขาย
ค่ะ จะขาย
<laughs> อยู่กระถางเท่านี้นะฮะขาย
แต่ทีนี้
ขายใครไม่รู้จะส่งยังไงทีเนี้ย
ยกหนัก มาก
เอวเนี่ยเอวเอวไปหมดแล้วนะตอนนี้นะ
เอวไปหมดเลย
ก็ย้อนพวกนี้แหละครับ <laughs> อ่ะคิดไปคิดมาตอนนี้ยังมีเหลืออีกสองสามต้นนะ ไม่ขายแล้ว
ไม่รู้จะขายยังไง
ไม่ขาย ไม่ไหวฮะ
พี่มายกเองแล้วกัน
แล้วถ้าใครอยากซื้อก็มายกเองฮะไม่ขายฮะ
ต้นเดียวนี่ก็เอวไปแล้วนะคะ
เนี่ยนะครับก็ ก็อย่างที่บอกนะฮะมันอาจจะหลายขั้นตอนแต่ว่าเวลามันเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ย
ภูมิใจ
มันเป็นความภาคภูมิใจเนี่ยผมกล่าวว่าตรงนี้ผมจะทำสำนักเล็กๆนะ
ค่ะ ค่ะ
พอมาเดือผมต้นใหญ่ขึ้นมาเนี่ยผมก็จะทำสำนักตรงนี้เป็น
ซุ้ม
นะซุ้มเล็กๆหนึ่งนะฮะไว้เป็นซุ้ม อ่าคนบลาปลูกมะเดื่อ <laughs> แต่แต่นี่สายพันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ทำผลนะ
ค่ะ
วันนี้โอ้โหถ้าเล่าแล้วมันยาวไว้คลิปหน้าดีกว่า
ยาวเดี๋ยวมันจะยาวไว้คลิปหน้าค่ะ
นะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะต้นนี้น้าหนวดภาคภูมิใจมาก
กลับมาอัปเดตให้ให้ดูเรื่อยๆนะฮะ นะครับต้นต้นเป็นต้นไม้ที่ที่คือต้นไม้ต้นไหนก็ตามแต่อะไรก็ตามแต่ที่เราทำแบบไม่ปกติเหมือนชาวบ้านเขาน่ะมันจะเป็นอะไรที่ ที่มันมัน มันมีความรู้สึกที่
พิเศษ
พิเศษความรู้สึกพิเศษก็คือความรู้สึกที่ไม่ปกติ โอ้ยเอาวันนี้พอแค่นี้ก่อนมันค่ำพอดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามรับชมไลฟ์สดของน้าหนวดนะครับทุกวันนะฮะ
ค่ะ
อ่าวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ
นอกจากจะมีเรื่องต้นไม้แล้วก็ยังมีคติเตือนใจสมัยเด็กๆค่ะ
หลายอย่างฮะเล่าเรื่องเล่าถึงเรื่องอดีตคือเยอะแยะมากมายนะฮะก็ตั้งแต่วันวันจันทร์ไปจนถึงวันเสาร์นะฮะเวลาก็ประมาณตั้งแต่
สิบเอ็ดนาฬิกา
สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบสองนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงก็แล้วแต่ฮะมาไม่ตรงกันทุกวัน <laughs> อ๋อผมทำงานไง
ค่ะ
ผมทำงานหลายอย่างไงฮะ
ดูย้อนหลังได้
นะครับสามารถดูย้อนหลังได้นะครับก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยกันแล้วกันและก็ที่สำคัญก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากช่องพี่ต้อมนะครับต้อมปลูกผักสวนครัว
การ์เด้นแพน
การ์เด้นแปน
ช่องพี่เอกเก้าทีละเก้า
เกษตรอินทรีย์
ช่องพี่น้อยน้อย
ทำสวน
อ่าแล้วก็ช่องเกษตรกรชาวบ้านนะครับวันนี้น้าหนวดแล้วก็ทีมงานลูกคู่อีกสองคนนะครับนี่สองคนสวัสดีครับ
ไปทางนู้นลูก
สวัสดีค่ะ
ไปทางนู้น
อ่า
ไปทางนู้นลูก เออ
นี่นะฮะ
ไปเรียงรายเลยนะคะ เรียงราย
นี่นะครับนี่ลูกน้าหนวดนะฮะ นี่วันนี้เราสามคนต้องลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมคิด
ดี
พูด
ดี
ทำ
ดี
แล้วท่านจะได้รับ
สิ่งดีๆ
เข้ามา
ชีวิต
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่เจ้าหมาเจ้าตูบ
ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย